สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมาแนะนำนะครับสำหรับคนที่ทำเกมที่มีการ Login ให้ผู้ใช้นะครับลงชื่อ Login จากนั้นเราก็จะนำชื่อในการ Login นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นแบบคนเดียวหรือ สอง คน เราก็จะนำชื่อนั้นนะครับไปแสดงนะครับใน Layout ต่างๆ ตามที่เราต้องการนะครับ เช่น Layout Welcome นะครับหรือว่าใน Layout เกมนะครับที่เราสร้างขึ้นมานะครับ มีวิธีการทำอย่างไรว่าถ้าเกมโอเวอร์แล้วนะครับ เรากดปุ่ม restart เล่นเกมใหม่ ไม่ให้ชื่อนะครับที่ Login เข้ามานั้นหายไปนะครับ ซึ่งจะเป็นปัญหาสำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจเรื่องของ Event Sheet นะครับ ในที่นี้นะครับในเรื่องของการทำ Login นะครับ ผมก็ได้ทำคลิปสอนไว้แล้วนะครับ ต้องไปดูคลิปเก่าย้อนหลังก็แล้วกันนะครับ เมื่อ Login เข้ามานะครับ ก็จะส่งค่ามาที่หน้า Welcome นะครับ และผมก็ได้ทำเพิ่ม Layout เพิ่มเพื่อจะประกอบคำอธิบายนะครับว่าเวลาทำเกมแล้วเนี่ยนะครับ ถ้ามันเกมโอเวอร์แล้วต้องเล่นใหม่ทำยังไงนะครับ ในที่นี้นะครับก็จะอยู่ที่ Layout เกม ใน Layout เกมของผมเนี้ยนะครับก็จะมี Background นะครับ มีเกมแล้วก็มี game over นะครับ ซึ่งจะทำไว้เป็น layer บนสุดเลยนะครับ ถ้าเราติ๊กเครื่องหมายถูกนี้ออกนะครับ เราก็จะเห็นว่ามี player อยู่ สอง ตัวนะครับอ่าก็คือนี่คือ player หนึ่ง นี่คือ player สองนะครับ แล้วก็จะมี item หรือว่า coin ให้เราไปเก็บคะแนนนะครับ จากนั้นก็จะมีตัวอุปสรรคหรือว่าตัว enemy นะครับ ในที่นี้นะครับจะสร้างเงื่อนไขว่าถ้า player สองนะครับ มากินเหรียญก็จะได้คะแนนนะครับ สกอร์สองก็จะโชว์ตรงนั้นนะครับ เสร็จแล้วถ้ามาชนเจ้าตัว enemy นี้นะครับ จะให้ game over เสร็จแล้วถ้ากด restart ให้เล่นใหม่นะครับทำยังไงชื่อที่ Login เข้ามาตรงนี้จะไม่หายไปนะครับ นี่คือสิ่งที่เราจะทำในคลิปนี้นะครับ โอเค เรามาลุยกันเลยนะครับ เมื่อเราออกแบบนะครับมาแล้วนะครับว่ามี player สอง ตรงนี้ก็เป็นชื่อที่จะนะนำค่าจากตอน Login เข้ามานะครับนำมาใช้ต่อได้เลยนะครับ ก็คือถ้าตัวแปรที่เป็น global variable เนี่ยนำไปใช้ที่ layout ไหนก็ได้นะครับนำไปใช้ต่อที่ event sheet ไหนก็ได้ เราสร้างไว้ที่เดียวนะครับ ดังนั้นนะครับในหน้าเกมนี้นะครับ เราก็จะมากำหนดที่ event game นะครับ เกมนี้นะครับส่วนใหญ่นะครับที่เคยถามมาว่าทำไมทำอีเวนต์แล้วเนี่ย มันไม่เปลี่ยนแปลงหรือไม่ไม่แสดงค่าอะไร ตรงนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับ วิธีการเช็คว่า Layout ของเรากับ Event ตรงกันหรือเปล่านะครับ ให้ให้คลิก Layout นั้นขึ้นมานะครับ จากนั้นลองคลิกลงไปที่สีเทาตรงนี้นะครับ แล้วมันจะมี property ของ Layout นั้นขึ้นมา เนี่ยถ้า Event Sheet ตรงนะครับ Event Game ตรงเนี้ยจะต้องเป็น e game ด้วยนะครับ ถ้ามันเป็น none หรือว่ามันเป็น Event ของ Layout อื่น Layout นี้ก็จะไม่ทำงานนะครับ เพราะฉะนั้น Event Sheet กับ Layout ตรงนี้นะครับ ให้มาตรวจสอบด้วยนะครับสำหรับใครที่ทำไปแล้วเนี่ย เอ๊ะทำไมมันไม่ทำงานตามที่เราต้องการครับ ให้ตรวจสอบ Event Sheet กับ Layout ให้ตรงกันนั่นเองอ่ะ เมื่อเราเช็คแล้วว่าตรงกันนะครับ เราก็จะมากำหนดนะครับเกมในหน้านี้เลยนะครับ คลิกขวา add global variable นะครับ ก็จะกำหนดสกอร์ขึ้นมานะครับ ในที่นี้จะตั้งชื่อว่าสกอร์หนึ่ง นะครับ แล้วก็ Ctrl C Ctrl V สกอร์สองเท่ากับศูนย์นะครับ สกอร์หนึ่งสกอร์สองเรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็ add event ขึ้นมานะครับ ไปที่ system มาที่ on start of layout add action ขึ้นมา ไปที่ system set layer visible นะครับ layer ที่เราต้องการจะซ่อนไว้ก็คือ layer หมายเลขลำดับที่สอง ซ่อนก็คือ invisible done นะครับ เมื่อเปิดเกมขึ้นมาให้ตัว game over นี้ซ่อนไว้ก่อนนั่นเองนะครับ จากนั้นก็ add event นะครับ ถ้า player สอง นะครับ ไปเก็บเหรียญนะครับ ก็คือ on collision with another object นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วก็มาเลือก item นะครับ done ถ้าชน item แล้วให้ทำอะไร แล้วก็ add action ให้เหรียญนั้นหายไปนะครับ ดับเบิลคลิก item เสร็จแล้วก็ให้เลือก destroy นะครับ หายไป จากนั้นก็ได้คะแนนนะครับ ก็ add action ขึ้นมานะครับ ไปที่ system การเพิ่มคะแนนก็คือ add to นะครับ เพิ่มค่า ในเมื่อ player สอง ก็จะให้คะแนนที่สกอร์สองนะครับ ให้ไปเลย สิบ คะแนนนะครับ done โอเคนะครับ เมื่อได้คะแนนแล้วนะครับ ต่อไป add event ขึ้นมาอีก ถ้า player สอง นะครับ ทีนี้ on collision with another object ไปชนกับ enemy นะครับ เราจะทำเงื่อนไขตัวนี้ให้จบเกมนะครับ done แล้วก็ add action ขึ้นมานะครับให้ system ปรากฏเลยทีนี้ set layer visible นะครับ layer สองนะครับแสดงออกมานะครับก็คือให้ game over show ออกมานั่นเองเป็น visible done นะครับ ทีนี้นะครับในหน้า Game Over เนี่ยนะครับเวลามันโชว์ขึ้นมาจะมีปุ่มเนี้ยนะครับก็คือปุ่มที่ชื่อว่า บี ที restart นะครับ บี ที restart เพราะฉะนั้นเราก็จะมาใช้คำสั่ง add event ขึ้นมา ถ้าเมาส์นะครับ on object click ไปคลิกที่ปุ่ม บี ที restart นะครับ done add action ขึ้นมานะครับ เราก็จะทำการ system restart layout นะครับ ทีนี้นะครับหลายๆคนนะครับ ไปเพิ่มคำสั่งก็คือนะครับ add action system แล้วก็ไปใช้คำสั่ง reset global variable นะครับ ซึ่งวิธีนี้เป็นวิธีการที่ผิดอย่างมหันต์เลยนะครับ เพราะถ้าคุณไป reset global variable นะครับอาจจะ cancel ออกมาก่อนนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับนะครับ player ที่เรา Login เข้ามานะครับ ใส่ชื่อเรียบร้อยนะครับ แต่ global บอกว่าถ้าเปิด layout ขึ้นมาให้ชื่อนี้มีค่าเท่ากับว่าง เพราะฉะนั้นการ reset global variable ก็คือการทำให้ตัวแปร player นะครับที่เก็บชื่อเข้ามานั้นหายไปหมดทั้ง สอง ชื่อเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องไม่ทำการ reset global variable นะครับ เมื่อเราต้องการเล่นใหม่ เราก็แค่เซตตัวแปรที่อยู่ใน event sheet เนี้ยให้เริ่มใหม่แค่นั้นนะครับ อย่างเช่นนะครับ add action system set value นะครับ set value แล้วก็เลือกตัวแปรนะครับใน event sheet นั้นนะครับ เช่น สกอร์หนึ่งมีค่าเท่ากับศูนย์นะครับสมมติว่ามีการเก็บคะแนนไปตั้งหลายแล้วนะครับ ก็ให้เริ่มศูนย์ใหม่นะครับ add action system set value นะครับ ทีนี้ก็เป็นสกอร์สองมีค่าเท่ากับศูนย์นะครับ ก็คือให้เริ่มนับคะแนนใหม่นะครับ หรือถ้าเป็นเกี่ยวกับการจับเวลาก็เช่นเดียวกันนะครับ ถ้า timer ตรงนี้ตั้งไว้ หกสิบ เวลาจะ reset หรือว่า run layout เพื่อเล่นใหม่ ตรงนี้ก็ system set value timer เป็น หกสิบ นะครับ อย่าไปทำ reset global variable นะครับ เพราะมันจะมีผลกระทบทุกๆ event sheet ที่มี global variable เก็บอยู่นั่นเองนะครับ อ่า นี่คือตัวอย่างวิธีแก้ปัญหาว่าทำอย่างไรนะครับ ชื่อที่ลงชื่อเขาใช้มาแล้วไม่หายไปนะครับ อ่ะ เราจะมาลอง อ่า ทีนี้เมื่อเก็บคะแนนแล้วเรายังไม่โชว์คะแนนนะครับ อ่า วิธีโชว์คะแนนเราก็ add event ขึ้นมา system every tick นะครับ ให้มันโชว์คะแนนอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็ add action เลย ก็จะมีนะครับ Name หนึ่ง name หนึ่ง set text โชว์ตัวแปร player หนึ่งเอาตัวแปรที่มาโชว์ไว้ตลอดเวลา add action name สองนะครับ set text แล้วก็ player สองนะครับ จากนั้นคะแนนก็เช่นเดียวกันนะครับ tx score หนึ่ง set text ให้แสดงตัวแปร score หนึ่งนะครับ เสร็จแล้วนะครับ tx score สอง set text ตัวแปรที่ชื่อว่า score สองนะครับ การนำค่าตัวแปรนะครับ มาแสดงที่ text ให้ใช้ set text อย่างเดียวนะครับให้จำแค่นี้ง่ายสุดเลยนะครับ เมื่อเรากำหนด event sheet แบบนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมารันตั้งแต่เริ่มต้นกันเลยนะครับ ตั้งแต่ login อ่า run layout ขึ้นมานะครับลงชื่อ กอไก่กับขอไข่นะครับ Login เข้ามายินดีต้อนรับกอไก่กับขอไข่ จากนั้นกดเข้ามาเล่นเกมนะครับ ก็จะมีชื่อนะครับกอไก่ตอนนี้คะแนนสกอร์เป็นศูนย์อยู่นะครับ ขอไข่ก็คะแนนเป็นศูนย์อ่ะทีนี้ผมจะบังคับ player สองนะครับ เป็นขอไข่นะครับ ไปกินเหรียญนะครับ ตอนนี้กินเหรียญเสร็จแล้ว สังเกตว่าขอไข่ได้คะแนนแล้ว สามสิบ นะครับอ่าทีนี้จะไปชน enemy นะครับปึ๊บอ่าพอชนแล้ว game over ปรากฏขึ้นมาเห็นไหมครับ ขอไข่กับกอไก่ชื่อก็ยังโชว์อยู่ คะแนนก็ยังโชว์เป็น สามสิบ นะครับ ทีนี้ถ้าเราแตะที่ปุ่ม restart นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นการ reset ค่าคะแนนใหม่ แต่ชื่อก็ยังคงอยู่นะครับอ่าเล่นอีกครั้งหนึงนะครับอ่าทีนี้ลองกินสัก ยี่สิบ ไปชน เห็นไหมครับ ชื่อก็ยังคงอยู่คะแนนก็ได้แค่ ยี่สิบ restart ใหม่ก็ทุกอย่างก็จะกลับเริ่มต้นเหมือนกับเข้ามาเล่นใหม่นั่นเองนะครับ นี่คือวิธีการแก้ปัญหาว่าทำอย่างไรนะครับ ชื่อที่ Login เข้ามาไม่ให้มันหายเมื่อทำการ restart เกม พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ